หลัง ฟังแต่เสียงอยากเห็นหน้า ผู้เพิ่นเทศนา ฟังเสียงจ่าเอ๋ย สั่งมา มวน ชวนให้หวนคิดฮู้พระธรรมเจ้า ศาสดา ศรัทธาดี โอ้ยหนอ คนฟัง พี่น้องเอ๋ย ฟังหลายอันมาแล้วฟังหลายแนวอย่าเฝ้าเบื่อเพื่อให้เห็นบ่อนแจ้งถ้าแลงเว้าสู่ฟังเอาประวัติพ่อสังเขปตั้งแต่ขังก่อนมาบวชเป็นสงฆ์ลงซีดีเป็นเสียงลำลองเย้าอีสานที่เรียกซื้อขานแต่ข้าวกี้เด็กชายนวลนอคุณพ่อนามสกุลยอดหอ พ่อแม่แพง ปานแก้วเด็กชายนวล หรือนายสมภพยอดหอเกิดจากดินกินกลางหญ้าลูกชาวนา บ้านป่าที่บ้านแพทย์ตำบลแพทย์อำเภอคำตากาเคหาห้องดอกบอนนอนเกิดเมื่อวันที่11พฤษภาคมปี 2492เด้อพี่น้องแดนทินเมืองสกล เป็นคนดีลูกพ่อจูแม่สอนว่านอนสอนใดในหัวใจอยากทดแทนพระคุณไทยสองเขือพ่อและแม่ตัดสินใจแน่แล้วจึงไหลบ้านเก่าหลังบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อครั้งทางแดนทินดินอุบล อยู่บ่ดนลาศึกขา ตาวคืนมาบ้านซอยทำงานที่ทำได้ตามวิสัยคนบ้านป่าตามประสาพื้นบ้านจนได้ไงมามีนิสัยชอบค้นคว้าสิ่งใหม่ๆในชีวิตคิดไปตามแนวทาง คิดไปหลายแนวทาง ระวังไว้ข้าน้องลุ่นยามมีบุญงานบ้านตามสถานบ้านต่างๆขึ้นชกมวยได้ค่าจ้างตามแท้แต่สิมีเรื่องภาคหนังจังซี่กะบอกคอยคือกันแถวเมืองลาวแดนเขมรกะแม่นไปมาแล้วเป็นโคศกเสียงแจ้วยามมีงานกะเคยผ่านประสบการณ์มีรอบด้านแต่ข้าวนั้นผ่านมา อยากเฮ็ดงานให้ก้าวหน้าจึงเฝ้าเล็งแสวงหาวันเวลามีความหมายให้ใหญ่งามน้ำกาตัดสินใจหนีหน้าหาทำงานต่างประเทศเกิดเหตุขึ้นเฉพาะหน้ามีหลายเรื่องที่ซอยทำเพราะรักความเป็นธรรม ยังถูกจับอีกซ้ำเคยติดคุกตั้งหลายครา อาสาตนเป็นผู้นำซอยหาทางแก่แนวเป็นคนบ่ยอมแพ้เห็นคนไทยถูกรังแก บ่ถือปองคุ้มของสิทธิทุกๆครั้งคนไทยได้เพิ่งพา หลายประเทศน้อแม่ป้าได้ฮ้อนหำคนิ่งคิดไปนับถืออิสลามกะแม่นหลายปีได้ศึกษาไปได้ความหูปัญหาในหลายอย่างได้เห็นความแตกต่างเพื่อนำเอาแก่นแท้มาเว้าสู่ฟังออกจากนั้นไปต่อตั้งนับถือคริสต์อีกหลายปีได้ไปเห็นประเพณี ต่างเมืองหลายเรื่องประสบการณ์อันต่อเนื่องกับเมืองไทยแดนทิน ดินสยามบ้านเกิดเข้าหันมาเข้าศาสตร์พุทโธ โง่มาเป็นแบบเขาเอาพระพุทธเป็นแกนหลักปักใจตรงลงความคิดมอบกายถวายเนื้อสลัดกางเกงเสือโกนหัวเตรียมตั้งผ้าห่มผ้าเหลืองสมราคา ด้วยศรัทธาตั้งมั่นหันหน้าเข้าวัดว่าทุกวันคืนก็ตั้งหน้าเพียรทำปฏิบัติฝึกตัวเองให้เคร่งครัดหัดให้มีความหอมยอมถวายกายเนื้อบวชเป็นสงฆ์ดำรงต่อโดยท่านพระครูภาวนาปัญญาพรท่านพอเป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้มีคุณล้นใหญ่โต นามฉายา โชติปัญโย จังแม่นโก้บ่งบอกถึงความหมายณวัดเนินพะเนา อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายถิ่นหมายใจไว้เป็นพระสงฆ์ออกธุดงค์ไกลๆทั้งพระไตรก็ฝึกอ่าน จนเกิดความชำนาญ ทั้งแตกฉานเอามาขานกล่าวเว้า ให้เฮาได้ แม่นนั่งฟัง หวังใน โอ้ยหนอ คนฟัง คนฟังเอ๋ย องค์พระธาตุพนม ตั้งอยู่ภูกำพร้า คนศรัทธาหลายคนสร้าง หลายเจ้าเมืองร่วมสร้างก่อ สร้างบรรจุหัวอกพ่อ ธาตุอุรังคาเจ้าองค์เหง้านอพุทโธ สูงสวยงามสง่าโก้ได้โชคามหาคุณ บุญของเฮาชาวพุทธได้กราบกรานบูชาไหว้ ทั้งลาดรัฐทั้งไทยลาว หลายคนสร้างธาตุพนมนั้นเก่าแก่ เป็นเสาหลักแก่นแท้ฝังแน่นแก่นบุญ พี่น้องเอ๋ย ตุงคาวาลีซื่อนี่ยังบ่คุ้นว่าเป็นสิ่งแนวใด ไผได้ยินจั่งเข้าใจว่าเป็นภูดินล้วน ผู้ชักชวนหนึ่งเดียวได้ให้ขุดดินมาสร้างก่อ ผู้ไปเห็นก็งึดงอ เอาดินสร้างก่อภู พระอาจารย์สมภพเป็นผู้คิดไขฮู้ มีเพียงหนึ่งในโลกา เจตนาความหมายก็ขยายให้เห็นได้ ด้วยศรัทธาหวังเพื่อให้ชาวพุทธไทยได้มีส่วน สร้างภูเขาดินล้วนล้วนเอาไว้ใหญ่โต ไผไปเห็นก็ฮ้องโอ้ศรัทธายิ่งจริงใจ ได้พากันส่งเสริมต่อเติมจนเห็นได้ คนหลั่งไหลไปโฮมเต้า เอาพืชพันธุ์ต้นไม้ได้พร้อมใจปลูกหญ้าแฝก จำแนกปลูกแต่ละต้นมีไว้สง่างาม สร้างเป็นทางแหล่งน้ำร่องลึกเวียนวน เป็นเหตุผลเพื่อกันเซาะสร้างเป็นลานปูนไว้ ยามน้ำไหลลงพื้นเห็นคลื่นงามน่าแนมส่อง วันปลูกหญ้าปลูกป่า ญาติธรรมพี่น้องหลายล้นนาสะออน มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนทั้งลูกเล็กคนชรา ไผกระปรารถนาความศรัทธาเพียงพร้อม ปลื้มปีติยินดีน้อมฮักแพงหอมพร้อมพำ ศรัทธาไทยทุกฝ่ายกำแหลงเงินคำซอยหนุน อนาคตข้างหน้าพุ้นได้สร้างก่อองค์เจดีย์ บนยอดเขาตุงคาวารี แห่งองค์พุทโธเจ้า บรรจุพระบรมสารีริกธาตุองค์เหง้าศาสดาในแดนถิ่น ดินแดนป่าแห่งนี้มีไว้ให้กราบกราน เจตนาอาจารย์ท่านใกล้สิมอเป็นความจริง สิ่งที่หมายใจหวัง ใกล้สิเป็นจริงแล้ว เปรียบคือดวงรัตน์แก้วแววประกายใสส่อง พลังศีลพลังธรรม พลังญาติพี่น้องประคองสร้างฮ่วมกัน ใผอยากไปเบิ่งนั้นเชิญทุกท่านด้วยยินดี ภูเขาดินตุงคาวาลี อยู่ที่คำตากา วัดไตรสิกขา ทาลามาลาตาราม ถามคุณลุงคุณป้าใกล้บ้านฝางตำบลแค่ อยู่กลางแดดป่าโล่ง โค้งทงนา50 ไร่ประมาณว่าหลายสิบเมตรคือความสูง ไปจูงมือถือแขนท่องแดนภูดินล้วน จึงเชิญชวนทุกตัวนาศรัทธาไทยใจสูงส่ง ใจประสงค์ก่อสร้างเจดีย์ไว้อยู่เทิง จากดินแดนถิ่นเวิ้งกลายเป็นป่ามีภูเขา ย้อนปัญญาอาจารย์เฮา ผู้คิดไกลใจตั้ง เป็นพลังอันสูงค่า เป็นพลังอันสูงยิ่ง เป็นความจริงอันล้ำค่า สร้างบรรจุธาตุสัมมาศาสดาพุทธเจ้า องค์เงานอพุทโธ ภูเขาดินตั้งเด่นโกโชคาศรัทธาคุณ ด้วยพลังผลบุญ จึงเกิดคุณเห็นได้ หวังต่อไปในวันหน้าเชิญเฮามาชูเสริมส่ง แจ้งศรัทธาโดยตรง คนละเล็กละน้อย คือฝนย้อยหลั่งริน แดนดินธรรมแห่งนี้สิเป็นแหล่งแสวงบุญ ได้ก่อทุนเสริมปัญญาพัฒนาใจตั้ง โฮมพลังกันไว้ฝังจิตใจในศาสตร์พอ หลักคำสอนทุกๆข้อ จงย่อไว้ แม่นใสเสียน ใจเพียรทำ โอ้ยหนอ สู่คน เด้อ